สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมกลับมาพบกันในช่วงเย็นๆแบบนี้กับสต็อปนะครับอยู่กันที่ Xhomecar เช่นเดิมนะครับผมวันนี้ช่วงเย็นแบบนี้จริงๆต้องเป็นรีวิวรถนะครับแต่วันนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือมีรถเข้าใหม่มานะครับเป็นรุ่นยอดนิยมในเครื่องของตัวดีเซลนะครับผมในค่ายของ BMW เป็นรถยอดนิยมที่ใครๆหลายคนเนี่ยตามหากันมามากๆเลยนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับคันนี้นะฮะกับ BMW ครับ 320d นะครับตัวนี้เป็นตัว LCI นะครับต้องบอกว่ารุ่นของเขาคือตัว Luxury นะครับปี 2016 จดในปี 2018 นะครับเป็นรถศูนย์ของเยอรมันออโต้นะครับคันนี้พิเศษยังไงเดี๋ยวจะพาไปชมกันนะครับว่าจะน่าใช้เพียงไหนแล้วก็ที่สำคัญคือราคาน่าเล่นยังไงบ้างนะครับผมอ่ะนะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดถูกใจแล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับผมวันนี้มากันแบบ ต้องบอกเลยอากาศวันนี้ดีมากนะครับผมช่วงนี้เหมือนมันไม่ใช่อากาศแบบว่าเหมือนเป็นลมฝนนะความรู้สึกตอนนี้เหมือนลมที่พัดมาอากาศมันดูเย็นขึ้นเย็นสบายมากขึ้นนะครับผมสำหรับพี่ๆท่านไหนที่วางแผนจะเที่ยวเนี่ยต้องมีรถดีๆสักหนึ่งคันที่เป็นรถประหยัดน้ำมันในการเดินทางนะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะครับว่าคันนี้น่าสนใจไงมาไล่กันเลยครับ320 320 320D นะครับตัวนี้ LCI นะครับโฉม F30 นั่นเองนะครับสิ่งที่ได้เลยด้านหน้าสังเกตไฟอะไรต่างๆมา ตรงนี้นะครับเป็นไฟ Daytime Running Light แบบวงแหวนมาพร้อมกันถึง 2 วงเป็นไฟสีขาวนะครับด้านหน้ามีมาให้ในเรื่องของเซ็นเซอร์อะไรต่างๆมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับคันนี้มีการเปลี่ยนล้อมานะครับทั้ง 4 เส้นเลยนะครับเป็นล้อลายแบบเขาเรียกว่าลายยอดนิยมแล้วกันสีดำเข้ากับตัวรถอย่างนี้ไปเลยนะครับผมส่วนใครไม่ชอบก็สามารถแจ้งได้เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวหาล้อเดิมมาเปลี่ยนคืนให้นะครับผมแต่ถ้าเกิดอยากได้คันนี้ล้อแบบนี้ก็ให้ไปเลยนะครับผมสำหรับยางนะครับคันนี้เป็นยาง 22545 R18 นะครับล้อขนาด 18 นิ้วนั่นเองนะครับผมตัวรถก็จะเป็นสีดำดุๆแบบนี้นะครับไล่มาด้านข้างสังเกตตรงกระจกมองข้างตรงนี้นะครับจะมีในเรื่องของตัวไฟเลี้ยวมาให้แบบ LED แบบนี้มาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็การตกแต่งตัวรถในตัวของด้านข้างเนี่ยเขามีการตัดโครเมียมให้กับตัวรถตัดกับสีดำ ได้ลงตัวอย่างดีเลยนะครับผมสภาพที่เห็นนี่คือเป็นสภาพรถเข้าใหม่จริงๆนะครับรถสีดำจะดูได้ง่ายๆนะมีรอยอะไรหรือเปล่าตรงนี้ใช่รอยไหมเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวผมลองเขี่ยๆดูก่อนอันนี้ไม่ใช่รอยนะครับผมอันนี้เหมือนสะเก็ด สีเฉยๆขูดออกไหมขูดออกได้นะครับผมเท่าที่ดูเนี่ยยังไม่เห็นในเรื่องของรอยอะไรหนักๆเลยนะครับขนาดเป็นรถสีดำที่เพิ่งเข้าใหม่แบบนี้นะยังไม่ได้รับการเติมคุณภาพจาก Xhomecar เข้าไปบอกเลยแค่พื้นฐานของรถมาดีแบบนี้แล้วได้รับการดูแลการเพิ่มเติมคุณภาพจากเราเข้าไปอีกตรงนี้พี่ไม่ต้องห่วงนะครับวันที่พี่รับรถเนี่ยรถสภาพจะกริปใหม่แน่นอนนะครับผมมาดูด้านในกันบ้างละกันว่าเป็นแบบไหนนะครับ เปิดเข้ามานะครับสิ่งที่เห็นเลยก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับตัดมาด้วยกับสีเหมือนแบบโครเมียมเงาเงาจะเป็นเหมือนก้ำกึ่งจะเงาไม่เงาจะแบบเขาเรียกอะไรจะด้านก็ไม่ด้านนะครับผมก้ำกึ่งเป็นกลางๆแล้วกันนะครับในเบาะคู่หน้าคันนี้ให้มากับตัวปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับผม คันนี้อย่างที่บอกเป็นตัว LCI นะครับตัวจะมีจอ iDrive มาให้แล้วนะครับผมแล้วก็เกียร์ก็จะเป็นแบบเกียร์โทนิกมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวไล่ให้ดูแบบนี้นะครับหลายๆท่านนะครับพี่หลายๆท่านที่ดูตอนนี้คงอยากจะดูแล้วว่าเลขไมล์คันนี้วิ่งมาเป็นเลขไมล์ที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมพาไปดูอีกฝั่งนึงกันนะครับเดี๋ยวดูไล่ฝั่งนี้ไปก่อนให้จบกันนะครับในส่วนของประตูด้านหลังมาดูกันนะครับนี่เปิดด้านหลัง สำหรับเจ้า BM Series 320 เครื่องดีเซลคันนี้จุดเด่นของคันนี้เลยคือเรื่องของการขับแบบประหยัดน้ำมันแล้วก็อัตราการเร่งที่ดีนะครับอยากให้ดูตรงนี้นิดนึงนี่เห็น แผ่นเพจตรงนี้ไหมฮะสติ๊กเกอร์ที่มาจากโรงงานนะครับจากป้ายแดงยังอยู่เลยนะครับผมตรงนี้คือบอกเลยได้บอกได้อย่างหนึ่งว่าคือเจ้าของที่เขาใช้เนี่ยเขาดูแลรถดีมากนะครับผมแผ่นพวกนี้คืออย่างที่พี่ได้รถมาใหม่ถ้าพี่คิดจะขายนะผมบอกเลยไอ้พวกนี้อย่าไปลอกนะอย่าไปลอกเก็บไว้นะมาดูใหม่นี่มาดูใหม่ดีนะครับผมอ่ะมาดูกันต่อนะครับผมในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับสิ่งที่ได้มาไฟด้านหลังจะเป็นไฟแบบเส้นๆยาวๆแบบนี้แล้วนะครับผมได้มาทั้งสองข้าง แบบนี้นะครับการตกแต่งด้านหลังนะครับมีมาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับมีด้านหลังมีตกแต่งลายโครเมียมด้านล่างมาพร้อมกับท่อคู่ทางด้านซ้ายนะครับผมการเปิดฝากระโปรงไม่ใช่ฝากระโปรงสิพูดผิดเปิดด้านหลังเปิดพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับก็ทำได้ง่ายๆก็กดจากด้านใต้ขึ้นมาแบบนี้ได้เลย ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังตรงนี้นะครับให้มาขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับผมใหญ่มากๆตรงนี้คือผมไม่จำเป็นต้องเอื้อมมือเข้าไปนะไม่ต้องเอื้อมเข้าไปปกติก็จะต้องมีแบบให้เห็นว่าเอื้อมเท่าไหร่ตรงนี้ผมไม่อยากเอื้อมเพราะว่าตัวผมเล็กนะครับใครบอกเตี้ยไม่ได้นะผมตัวเล็กนะฮะ <laughs> นะครับผมด้านล่างมีช่องเก็บของให้อีกนะครับอยากให้ดูสภาพคันนี้มากเลยว่าเป็นแบบไหนสำหรับรถเข้าใหม่ของเราเนาะ ตรงนี้ผมดูคร่าวๆแล้วมันจะต้องมีถ้าเกิดเป็นรถที่ใช้งานแบบไม่ดูแลเนี่ยด้านหลังจะมีพวกสนิมพวกอะไรพวกนี้ขึ้นเพราะว่าอาจจะมีรอยของคราบน้ำเข้ามาบ้างแต่คันนี้คือร่องรอยยังไม่มีนะครับผมปิดลงมาก่อนอ่ะ ให้ดูกันแบบนี้นะครับรถสีดำไม่ได้มีรอยอะไรหนักๆเลยเพราะผมก็พยายามดูอยู่นะดูไปพร้อมพี่ๆแบบนี้เลยนะครับว่ามีรอยอะไรตรงไหนบ้างนะในช่องของที่เติมน้ำมันนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นี่แบบนี้นะครับก็กดเปิดขึ้นมาได้เป็นนี่เองนะครับน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นตัวดีเซลนั่นเองนะครับผมแบบนี้เนาะก็อย่าเติมกันผิดนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถประหยัดน้ำมันอย่างที่บอกย้ำกันเสมอเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์พี่ๆแน่นอนอยากดูให้ดูมุมกว้างของเจ้าคันนี้นิดนึงนะครับผมรูปทรงของ 320d รถยอดนิยมเนี่ย แบบไหนหรือใครที่กำลังมองหาอยู่แบบอยากมาเปลี่ยนเป็นรถยุโรปนะครับในงบประมาณแบบต้นอะไรประมาณนี้ก็คันนี้นะครับตอบโจทย์พี่ๆแน่นอนนะครับผมมาดูด้านในกันต่อในส่วนที่ใช้งานมากที่สุดแล้วกันนะครับนั่นก็คือในส่วนของคนขับนั่นเองผมไล่ดูแต่แผงประตูแล้วกันนะฮะ แผงประตูตรงนี้นี่แบบนี้ดูร่องรอยการใช้งานเห็นไหม <laughs> เขาเรียกมีฝุ่นอะไรติดอยู่ก็ไม่รู้นะของนี่ยังไม่ได้คือแค่ล้างสีภายนอกนะครับนี่คือสภาพสดๆของรถที่เข้าใหม่จริงๆนี่มีแบบฝุ่นเกาะอยู่เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวค่อยไปดูดฝุ่นออกให้นะครับผมให้ดูกันแบบสดๆแบบนี้เลยว้าวๆไปเลยนะครับนี่ได้มากับไฟหน้าแบบอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะครับผมพวงมาลัย multifunction มี cruise control มาให้นะครับผมคือบอกเลยว่าตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูเลขไมล์กันอีกทีว่าประมาณเท่าไหร่ไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมอธิบายให้ดูอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของตัวเบาะแล้วกันนะครับคือดูสภาพจากเบาะที่เขาใช้งานมาจริงๆนะครับดูร่องรอยการใช้งานเป็นเบาะหนังแท้แบบสีน้ำตาลแบบนี้นะครับในฝั่งคนขับเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเขามีในเรื่องของตัว Memory Set มาให้ด้วยอีก2ตำแหน่งนะครับได้มาในเฉพาะของตัวฝั่งคนขับนะครับฝั่งทางด้านซ้ายไม่มีเขาเรียกว่าไม่จำเป็นนะฮะ <laughs> ดูเพจแผ่นเพจฝั่งนี้ก็ยังมีติ๊กเกอร์ติดอยู่เลยนะครับถ้าพี่ลอกออกนี่ก็คือรถตรงนี้จะใหม่มากๆนะครับผมดูในส่วนอื่นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในกันบ้างนี่กันว่าตัวนี้ด้านในจะมีอะไรแล้วก็สภาพเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ยังไม่ได้เจาะมากนะอยากให้ดูสภาพจริงๆไปด้านในครับทีมงาน ไป อ่ะ ตรงนี้ครับผมหลังจากตรงนี้เข้ามาเสร็จสตาร์ทรถไว้ โอ้โหเสียงเครื่องยนต์ดีเซล เสียงเครื่องยนต์ดีเซลคันนี้บอกเลยเสียงไม่ได้ดังนะเสียงไม่ได้ดังเดี๋ยวผมเปิดไฟเรียบร้อยแล้วใช่ไหมตรงนี้เปิดไฟแล้วนี่ฮะลักษณะรูปแบบของรีโมทของเจ้าคันนี้นี่ครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นี่นะครับมองเห็นไหมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็จะมีพวกแบบปุ่มปลดล็อกตัวตรงกลางนี่จะเป็นตัวกดล็อกแล้วก็ด้านตัวล่างสุดจะเป็นตัวเปิดฝาท้ายนั่นเองซึ่งการเปิดฝาท้ายคันนี้นะครับถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนยังไม่เคยใช้ BM เปิดได้3วิธีก็คือกดจากรีโมทก็ได้ กดจากสวิตช์ข้างล่างนี้ก็ได้ทางด้านขวาแล้วก็กดจากด้านท้ายได้เลยนะครับผมแล้วก็คันนี้มีโหมดการขับขี่มาให้ตั้งแต่โหมด Eco Comfort Sport ก็ปกติทั่วไปสำหรับรถที่เป็นรุ่นใหม่ๆนะครับมีการปรับโหมดเลือกได้นะครับ แล้วก็การควบคุมจออะไรต่างๆอันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเป็นเปลี่ยนมาเป็น iDrive เรียบร้อยแล้วการตกแต่งก็มาพร้อมกับลายไม้นะครับผมสิ่งที่ผมอยากให้ดูเลยคันนี้นะฮะอาจจะต้องปิดประตูเข้ามาก่อนเดี๋ยวทีมงานนะครับเข้ามาหน่อยเนาะแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์กับคันนี้ที่วิ่งมานะครับว่าอยู่ที่กับรถปีนะ เดี๋ยวผมโฟกัสเรียบร้อยนะครับวิ่งมาเพียง 82,851 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับเลขไมล์บางท่านมองว่า มันเยอะจังเลยกับรถปี 2016 นะครับจด 2018 นะครับผมบอกอย่างนี้ครับว่าด้วยความที่มันเป็นรถ ดีเซลเครื่องดีเซลมันเป็นรถที่ใช้งานดีนะครับเป็นรุ่นยอดนิยมที่คนใช้เยอะมากแน่นอนถ้าเป็นรถดีประหยัดน้ำมันเป็นพี่เองพี่คงต้องใช้เยอะนะครับแต่ผมมองแล้วถ้าเกิดเป็นรถแบบนี้ต้องมีแสนโลขึ้นแต่คันนี้วิ่งมาเพียงแค่ 80,000 กว่าโลเฉลี่ย 20,000 โลนะครับผมก็ถ้านับจากปี 18 นะแต่ถ้าเกิดนับจากปีรถจริงๆนะครับปี 16 นี่ตกเพียงปีละหมื่นกว่าโลถือว่าใช้น้อยมากๆนะครับผมส่วนใครที่ไปดูที่อื่นมาพี่จะสังเกตเลยว่าถ้ารถปีแบบนี้เครื่องดีเซลแบบนี้นะครับวิ่งมีแสนบวกโล แน่ๆนะครับผมอย่างเราโชคดีตรงที่ว่าได้รถดีๆแบบนี้มาแล้ววิ่งเพียงแค่นี้นะครับใครที่กำลังตามหาอยู่บอกเลยว่าต้องรีบนะครับผมเดี๋ยวผมให้ไปดูด้านหน้ากันนิดนึงนะเพราะว่านี่ผมไม่ได้เจาะเรื่องของฟังก์ชันอะไรมากมายนะครับอยากให้ดูสภาพรถเข้าใหม่จริงๆเนาะเดี๋ยวเราไปดูฝากระโปรงหน้ากันนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะสรุปราคาให้อีกหนึ่งครั้งนะครับว่าคันนี้จะราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ นี่การเปิดฝากระโปรงก็ง่ายๆฮะเหมือนรถ BM ในรุ่นใหม่ๆทั่วไปก็คือการดึงสลัก2ครั้งนะครับแล้วก็สามารถยกขึ้นมาแบบนี้ได้เลยสังเกตไหมฮะถ้าดูจากตรงนั้นพี่เห็นสังเกตไฟหน้าไหมเป็นไฟสีขาวเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นไฟหน้าแบบอัตโนมัติอย่างที่บอกนี่แบบนี้ นี่คือเครื่องยนต์ครับของเจ้าตัว BM คันนี้ 320d ผมอยากให้ดูสภาพพวกรอยอะไรต่างๆข้อต่างๆไล่มาจากบริเวณตรงนี้เลยนะครับนี่ไอ้พวกรูกลมๆอะไรยังอยู่ดีปกติน็อตทุกอย่างไล่มาเรื่อยๆสังเกตไหมไม่มีรอยขยับนะครับนี่น็อตเดิมทุกอย่างเดิมๆแบบนี้นะครับ เดิมๆให้ดูจุดอะไรต่างๆไม่มีรอยไขนะครับไล่มาช้าๆเรื่อยๆเลยนะครับพวกจุดกลมๆอะไรต่างๆกลมจริงๆกลมเหมือนเดิมนะครับไล่มาด้านบนสังเกตไหมต่างๆยังอยู่ครบหมดนะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่นี่ตัวเลขยังอยู่นะครับชัดๆแบบนี้เลยนี่คือฝุ่นเกาะจริงๆนะครับคือสภาพเข้ามาใหม่ๆแบบนี้ก็คือเป็นอย่างนี้เราล้างสีภายนอกให้ดูกันแค่นี้นะครับไม่ได้ทำอะไรกับตัวรถเลยนี่คือพื้นฐานของรถที่เข้ามาดีจริงๆนะครับผม อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้พี่ดูมากๆเลยนอกจากตัวเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวแทรกไปฝั่งนู้นอีกนิดนึงก่อนที่ผมจะสรุปให้นะครับ ให้ดูสภาพด้านหน้าและสิ่งที่อยากให้พี่ๆได้ชมกันและเชื่อว่าพี่ๆคงอยากจะดูกันเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับนั่นคือเอกสารของตัวรถ เข้ามาใหม่ต้องมี เดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมขอลื้อไปเลยแล้วกันนะนี่ ตรงไหนวะเนี่ย ขอดูไปพร้อมกันนะผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะครับเห็นแค่ว่าเอกสารอยู่นี้อันนี้เป็นป้ายภาษีนะครับหมดปี66อันนี้ติดฟิล์มมาแล้วนะสังเกตว่าคันนี้จะมืดก็คือติดฟิล์มมาแล้วนะครับมีรับประกันด้วยไหมเนี่ยมีรับประกันด้วยนะใบรับประกันฟิล์มนะครับมีมาให้นะติดมาแบบ รอบคันเนี่ย80ที่เห็นมืดๆ80แล้วก็ด้านหน้านี่จะเป็น60นะครับ ตัวนี้นะมีรับประกันมาให้นะครับส่วนคันนี้กรณีที่พี่ๆอยากซื้อแบบเงินสดนะครับ คันนี้มีประกันเหลือนะมีประกันเหลือนะครับ ประกันของวิริยะประกันภัยนะครับผมถึง ให้ดูไปพร้อมกันเลย ถึงไหนถึงวันที่เท่าไหร่นี่รับประกันถึงวันที่11เดือนเมษาปีหน้านะครับผมก็ถ้านับเดือนนี้เดือน10ก็อยู่ประมาณอีกครึ่งปีนะครับถ้าพี่ซื้อกรณีเงินสดพี่ก็สามารถใช้ประกันต่อได้นะครับยังไม่พอเท่านั้นแล้วก็จะมีของเมืองไทยด้วยอันนี้ เขาคุ้มครองในเรื่องของ อะไรกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์แบบคุ้มครองเฉพาะภัยนะครับผมตัวนี้ได้ถึงวันที่21เดือน5ปี66นะครับ21เดือนพฤษภาคมปี66อยู่ตรงนี้นี่เองเขียนอยู่ตรงนี้นะครับส่วนคันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นรถศูนย์ของ เขาเรียกว่าเยอรมันออโต้เนาะเยอรมันออโต้มีสามารถเช็คประวัติศูนย์อะไรได้ไม่ต้องห่วงนะครับผมได้ข้อมูลศูนย์มาแบบนั้นแล้วก็อันนี้มีคู่มือให้แล้วก็มีหน้าเล่มตรงนี้ผมทำไมถึงไม่มีเล่มจริงๆแล้วถ้าพี่ๆมีรถที่เป็นของพี่เองนะครับอันนี้ผมแนะนำไว้เลยกันอย่าเอาเล่มไว้ในรถนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีคนทุบกระจกหรือขโมยรถไปเนี่ยคือเหมือนได้รถไปเลยเพราะมีเล่มเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างคันนี้อย่างที่บอกนี่หน้าเล่มมีนะครับลำดับเจ้าของเป็นลำดับที่3นะครับก็ธนาคารไทยพาณิชย์เป็นเจ้าของอยู่นะครับในที่เขาเรียกในสำเนาตัวนี้นะสำหรับคันนี้ก็เครื่องยนต์ นี่เลยดีเซลนะครับผมเครื่องดีเซลเป็น 2,000 ซีซี 190 แรงม้านะครับผมรถปี 2016 จดปี 2018 นะครับผมน้ำหนักตัวรถก็ 1,500 รายละเอียดทุกอย่างก็มาดูกันตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ทะเบียนถูกต้องทุกอย่างที่สำคัญคือรถแต่ละคันที่ทาง Xhomecar เรารับไม่ได้รับมาคือทาง Xhomecar ของเรานำมาจำหน่ายเนี่ยให้พี่ๆก็คือเป็นรถที่ดีพื้นฐานดีและแล้วก็รับประกันในเรื่องของตัวถังนะครับตัวถังสมบูรณ์ไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักนะครับผมแล้วก็ไมล์ที่พี่เห็นไปเป็นไมล์แท้ๆไม่มีกรอไมล์เนาะฝากไว้ตรงนี้เผื่อใครที่เพิ่งเข้ามาดูแล้วก็จะได้รู้ว่าเราเล่นรถสวยประเภทไหนนะครับผมประเภทของเราคือเรารับประกันตรงนี้ด้วยนะครับตัวเจอกอไมล์รับ ค่าเสียเวลา 100,000 แล้วก็พี่เอารถมาคืนเราซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับผมตรงนี้ให้ดูกันต่ออีกนิดนึงนะตรงนี้มีคู่มือมาให้ทั้งแบบ เขาเรียกว่าทั้งแบบภาษาไทยแล้วก็ทั้งแบบภาษาอังกฤษมีมาให้อยู่ในนี้นะครับนี่อังกฤษนี่ไทยเนาะเก็บไว้ให้ตรงนี้นะครับแล้วก็ส่วนอันนี้ล่ะ อันนี้จะเป็นในเรื่องของนี่ต่อภาษีนะครับต่อมาเรื่อยๆแล้วก็มีใบเสร็จด้วยนะกรณีถ้าพี่ต้องไปต่อภาษีประจำปีพี่จะได้รู้ว่าเขาเก็บอยู่ประมาณ 2,880 นะครับนี่แบบนี้จะได้รู้ราคาไว้ก่อนถ้าขับคันนี้ต่อปีอยู่ที่มาเท่าไหร่ส่วนนี้เป็นอะไรอ่ะ อันนี้อ๋อภาษีนะครับภาษีพรบนั่นเองนะอยู่ประมาณนี้ 2,000 กว่าบาทบวกอีกประมาณเนี่ย645 บาทนะครับอันนี้ของใบเก่าไม่มีอะไรนะครับเก็บกลับไปอ่ะคิดดูบินอะไรพวกนี้เจ้าของเก่าเขายังเก็บไว้เลยนะครับผมคือข้อดีก็คือทำให้เรารู้ว่ารถคันนี้คือมีประวัติอะไรชัดเจนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมไปสรุปราคาด้านหน้าให้พี่ๆฟังแล้วกันนะสำหรับคันนี้ว่าราคาเท่าไหร่กับสภาพรถใหม่ๆแบบนี้นะครับผมใครที่กำลังตามหารถประหยัดน้ำมันแบบนี้นะครับหรือกำลังมองหารุ่นนี้อยู่แล้วนะครับผมบอกเลยคันนี้พี่ซื้อได้เลยนะครับกับราคาพิเศษเพียง 1,228,000 บาทนะครับผมกับเลขไมล์แท้ๆ 80,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับผมใครสนใจนะฮะโทรหาสต็อปได้เลยครับกับเบอร์ 086 444 5545 หรือใครอยากจะมาดูรถก็มาดูได้ที่ซอยลาซาล 40 นะครับเดี๋ยวซื้อให้แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมมีแถมให้กับในเรื่องของสปาสี เคลือบแก้วแล้วก็สปาภายในนะครับผมวันรับรถแน่นอนเดี๋ยวพี่ได้รถแบบสภาพใหม่ๆกริบๆไปเลยนะฮะสนใจอย่าลืมโทรมานะฮะฝากให้กันอีกทีหนึ่งกับเบอร์ 0864445545 นะครับสำหรับวันนี้สต็อปและรถเข้าใหม่ BMW 320d นะครับเป็นตัว LCI Luxury ปี 2018 ขออนุญาตลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนแล้วกลับพบกันใหม่ในไลฟ์ถัดไปครับเห็นคร่าวๆว่าวันนี้เจ้านายอาจจะมีไลฟ์ช่วงเย็นอีกนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันเนาะวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบอกราคาเรียบร้อยแล้วครับผมสวัสดีครับ